สวัสดีครับปลาสามีสายมาหน้าครับผม
เมื่อท้ายเราบ่นี่คือบ่อันคือบ่เว้าด้วยบ่นี่
เอ้าไปไง
โอ้แต่ว่ายังสั่นว่ายังกินไหม
นั่นนะ <laughs> ว่าเส้นยังกินกับว่าเส้น
เนี่ยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอิสราเอล
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ไก่ย่าง
เอาเอาหุ้นให้ประบัดสองลังคนหนึงสิเดี๋ยวกูจะเบียร์มาให้ว่าซั่น
อืม
บ่ได้ อายกว่าซั่น
ไก่ย่างสุดอุดรพี่น้อง ย่างแหมๆตั้งน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ไล่ซาเชดว่าซั่น ทางท่อว่าถ้ากินเด้อสะดอก
ให้ปูให้หยังกินก่อนเนี่ยนะ ว่าอย่ามาหากินเนาะมันปอบเรื่องสันเด้อ <laughs> นี่
ได้อีก
ว่าเนื้อน้องไส้สุดร
เขาจะตัวซิมการ์ดเก่ามาใส่ใส่ครับยัง
อย่างไก่แซ่บๆ
เจียวแซ่บ
ก๊อปปี้ใส่ละใส่ใส่ละ
ๆไว้
มาสิ
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง
เอาไปแล้วไปไปตายใส่ละคนหนึ่ง
เดินไป
สูตรเป้าแซ่บพี่น้องเอ้ย
เออผู้ใดมาหาเยี่ยงเยี่ยงเยี่ยงนางเอกไง
กิ๊กกิ๊กอันอันนั้นนะพี่หน่อย ไอ้ ย่างใส่ไหมครับไตครับตับ
สู้กันสู้กัน แต่ลูกรถขับไปซับกันนะ
ไม่ไม่จะมีซิมซิมการ์ดเก่ามาใส่ปะ
ใส่ผู้ใดละพวก
โอ้แต่ว่าส่วน ตัวอาหารตัวบ่มีบ่
ใส่ซ้ำเบอร์มาเลย
ไป ไปได้ไหมไปซ่อมอ่ะ
บ่บ่
สอบได้เขาอัน เคอร์ฟิวเคอร์ฟิวอยู่นี่
โควิดเนาะ
โควิดบ่ช่วงโควิด ประกาศเคอร์ฟิวบ่
เออ กินได้ที่ก็ดีเท่าไหร่มันเป็นวุ่นไหม
ห่วยหัวหน้าเจ้าคือบ่เอาอ่างมาใส่ด้วย <laughs> นอนอาบไหม
มันไม่เกี่ยวแต่
โอ้กินมาเป็นหนังกินวะ เอิ้นเราไปเคยเสียเขา
เสื้อศูนย์หาสองของประยุทธ์ว่า
ใส่โทรหาสองได้ครับเปิดเปิดไฟ
คนพ่อครัว
บ่ใส่ให้มัน มีในที่ไม่โทษ
เจ้าเปิดไฟที่ซื้อก็ได้มันบอกโทษ
ก็ได้อยู่เนี่ยมันก็
ว่าว่าห้อนไปหูนะ
อาหารนะ
อัน
อนุมากินเบียร์อนุมา
เนี่ย
มันมันไงฟรีก็ได้พะเนี่ย ที่ร้านเขาน่ะ เขาไอ้ฟรีด้วยล่ะร้านขายโทรศัพท์น่ะ
พี่น้อง
การ์ดขอเขาจะขอเขาละ
ข้าวแซ่บมาสิตำน้ำจิ้มพี่น้อง
บ้านการบัตรนี่ยี่สิบบาทผมว่า
บ่ทิมทิมทิม
นั่นแหละ
บ่
เออ
บ่ลกอันนี้เลย
เจ้าอย่างเอาศูนย์ห้าบ่
มึงสิลกเหรอ
เอาปิดมาใส่ให้นะ
ยาสูบยากัน
สิบ่ใส่
มือบ่ว่างวะ
แล้วค่อยตามแล้วค่อยตามพูดเดี๋ยว
ใส่เครื่องเพราะมันบ่บ่หนักมันพอมันดาวน์โหลดแต่ดาวน์โหลดดีได้สิดอก
เดี๋ยวก่อนนี่
มันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมัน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 คานมันคานมันมันคานมาแล้ว
อยู่ข้างหลังยิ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 ง
คนศึกษาได้น่ะมันธรรมดาได้น่ะ
โอ้ลูกจะเล็บจะน้อยจะเฒ่าจะโม่จักอยู่เดี๋ยวศึกษาอยู่บ่เนี่ย
โอ้โอ้มันไปเห็นงานหมดเลย
ตายไปยัง
มืออื่นเห็นงาน
ไปไง
อย่ามาทายคนหน้าตาดีแล้วกล้องสิแตก
บาเซียนติดเกมได้เลยเสมอพี่น้องเอ้ย
บ่ควรเป็นนั่นดิล่ะ
อันนั้นไม่ได้กินแล้ว
เนี่ยบ่อยากออกกล้องขึ้นยกมืออยู่
บางนาเนาะ
ว่า
มันเป็นจุดหนึ่งของแผนเขาอ่ะ
ปิ้งตับพี่น้อง แซ่บๆ วุ่นบ้าแม็กตื่นง่วงง่วงง่วงมาอีกแล้วรอบสองเลย <laughs> นั่นนั่นนั่น <laughs> เรียนเลย
ตัวอย่าง เอาไปที่
มันก็จังสันแหล้วเขาก็ให้ของกันรุ่นมูเนาะ
ไก่แจ้บ้านเฮาพี่น้องไก่แจ้ไก่แจ้ ย่างไก่หอมๆตำน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน บรรยากาศยามแลง ลมพัดบีบี บรรยากาศยามแลงเย็นๆ ตาตา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับดู มือสิงแฮนสิงแฮนสิงแฮน สิงแฮน
ก้อยนะเดี๋ยวก่อนให้พี่ตูนนะ
เสียงเขาแล้วเลย
นี่ยัง
ผมตายไม่เสียงไม่เขาเลย
นี่ยังตัว
ว่าจะฟัง
เนี่ย
โอ้เงินสิบสองล้านนะมึง
แล้วแล้ว เอ้ยตามน้ำจิ้มก่อน
มาตั้มมาตั้ม
โอ้ ได้ผมก็ ก็ตัดก็ต้องใส่ละ
กันกระเด็น
เดี๋ยวกินเนี่ยไปเบียร์รัด
ตามน้ำจิ้มก่อนพี่น้อง
พี่น้องฟังไป
เอาให้ถือนะ
โอ้ระบบสอนนะวันนี้
ฮะ นั่งสุกแล้วบ่
นะพี่น้อง ตำน้ำพริกจิ้มไก่
ชีวิตคนต่างแดน
มันกล่องคือประสัตว์แท้
จากนาทีหรอพ่อเนี่ย ฮะ
สมมุตินี่
เอา สิบเอ็ดสิบสองนาทีพอเลย สูตรเปรี้ยวหวาน
เออ จะทำด้วย
เนี่ยแผนกถ่าย YouTube ให้เดียวเนี่ย
มันเชฟแบงค์นะพี่น้องเชฟซ้ำเด้อน่ะ
ตำมันแหลกนะ เออแห้ง
ว่าบักพริกเด่นเขาต้าเด้อ
เบิ่งหนักเบิ่งกล้องพร้อมเนี่ยแล้วเบิ่งกล้องพร้อม
อืมสู้มือให้ออดมาเบิ่งแน่เนี่ย
นั่นนะ
<laughs>
น้ำตาลไปใส่น้ำตาล
ใส่เลย
สูตรสีเกตครับพี่น้องน้ำจิ้มไก่รสเด็ดว่าซั่นมันว่า
บอกผู้ดอนพร้อม
สูตรสีเกตลูกเครื่องพี่น้อง สีเกตบวกอุดรว่าซั่น
ใส่ยังไงหวานฮะ
เป็นวะเดี๋ยว
ใส่น้ำตาลแล้ว
น้ำตาลผงตัวใส่แล้วน้ำตาลใส่แล้ว
น้ำปลา
น้ำปลาน้ำปลาบ่ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลากัน
น้ำปลาเกียบ่ใส่บ่เกีย
บอกเกี่ยวกับใส่มันเข้ม
มังนาว
น่าปลาน่ะที่ไหนล่ะ นี่ตู้เย็น
อืม
ในตู้เย็น
ของตั้งในห้อง ไปไปเด้อ
ในเว็บตัวไหนของเรา
อยู่ในตู้ไหมตี เอ๊ะ อยู่ในตู้เหรอ
ขามเปียกความไหมครับ
เพราะบักขามเปียกก็ต้องไปแช่น้ำตัวละ บ่แช่น้ำคือเอิ้นบักขามเปียก
นึ่งแช่น้ำกัน
ว่าได้ไหม
เดี๋ยว แช่น้ำกันพี่น้อง
มันผสม
หน้าบัตรได้ผสมแปะแล้วนะ อืม แม่นแจ่วถ้วยเดียวปรุงสามคนพุ่น ใส่เบิดน่ะมะนาว
มันจะผสมผลป่ะ
เอายัง
มะนาวไร้เม็ดพี่น้อง
นอกอะไรไม่ดีแต่เนาะ
อืม
มะนาวไร้เม็ด หาไปปลูกบ้านเฮาอยู่ บ้านเฮาปฏิเติ
สมบ่เนี่ยซ้ำเนี่ย
ใส่อีกหน่อยก็ได้
พอแล้วมั้ง
ซิเบิ่งซิเบิ่งมือนิ้วแตะเบิ่งจ้ะ
ใช่เลย
ใส่น้ำขาม
เอามันจะสมพอกัน
ใส่น้ำรส
เปรี้ยวแจ๊กกินเลยเนี่ย
เดี๋ยวจี๊ดติดใจเลยพุ่นว่ะ
อืม มันน้ำผสมด้วย
น้ำมัน
อืม
โอเค
ใช่บ่ สมบ่
ขึ้นมาสมแล้ว
ฮะ
สมแล้ว เนี่ยขาดหวานบ่
ผสมมันได้สั่น
เอาใส่อีกหน่อยก็ได้
พอแล้วพอแล้ว จะได้ว่าของเรา
ขาดความนัวเพิ่มฮะ
ไอ้บ่
มึงกันชิมมึงกัน ได้นำมาค้างกลมกลมพี่น้อง โอ้โห อืม เดี๋ยวพิษติดใจ มันรสแซ่บ ไปหามาเลยพี่น้อง
ตัดจองแล้วตัดจองจองจองแล้วจองแล้วแล้วก็จองน้องมาจ่ายก่อน
แล้วคนป่วย
ใส่จองจองจองใส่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 
จองจองจองแล้วก็จองน้องมาจ่ายก่อน
เอา
ไปฟ้าไปเต้เขาสั่งเขาสั่งน้องเขาละเขาฟ้าไปเขาเต้น้องมึงห้าเดี๋ยวน้องมาจ่าย
ไว้พี่น้องเอ้ย
เขาสั่งน้องเขาแล้วจริงๆก็จะมีกระหักกันแล้วหรอวะ น้อยๆน้องหมูจะควบเนาะ
เอาสำหรับ คลิปนี้ก็สำหรับพี่น้อง
ก็เหมือนกับพ่อแต่แม่เนาะแม่ตีไอ้อย่างเดียว
หลายนาทีแล้ว เจ้าของโทรศัพท์เพิ่นสิให้
ครับสวัสดีครับ
ใส่ไก่พร้อมได้ไหมล่ะ